สเก็ตฟุตบอลมาแล้วครับ อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันหน่อยนะครับเอาแล้วสิครับทูเคิลเนี่ยโดนแบนนะแต่คอนเต้เนี่ยแค่โดนปรับนะครับโอ้โหมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับ โทมัสทูเคิลครับกุนซือของเชลซีถูกแบนจากการทำหน้าที่ข้างสนามหนึ่งนัดและปรับเงิน สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ขณะที่อันโตนิโอคอนเต้ครับนายใหญ่ของสเปอร์เนี่ยแค่ถูกปรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์เท่านั้นหลังทั้งสองเนี่ยมีปัญหากันหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เสมอกันสองประตูต่อสองนะครับ ทูเคิลครับถูกคณะกรรมการกำกับดูแลอิสรภาพเนี่ยพิจารณาว่าเป็นฝ่ายผิดหลังการปะทะกันอย่างดุเดือดหลังเกมกับคอนเต้ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทูเคิลกับคอนเต้ครับต่างก็โดนใบแดงเหมือนกันทั้งคู่หลังมีการปะทะคารมขณะที่พวกเขาเนี่ยจับมือกันโดยทูเคิลเนี่ยอ้างว่าเป็นเพราะคอนเต้เนี่ยไม่มองตาเขา แล้วความตึงเครียดเนี่ยมันได้ปะทุขึ้นครับระหว่างทั้งคู่เนี่ยในช่วงครึ่งเวลาหลังขณะที่พวกเขาเนี่ยฉลองประตูของทีมและทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกตั้งข้อหาว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมในเวลาต่อมา เชลซีครับได้ใช้สิทธิ์โดยยื่นข้อระงับโทษแบนของทูเคิลในขณะที่รอเหตุผลเป็นลายลักษณ์อักษรสำหรับการลงโทษของเขาและการลงโทษที่แตกต่างของคอนเต้ ต่อกรณีดังกล่าวครับจะไม่ทูเคิลเนี่ยจะสามารถทำหน้าที่คุมทีมเนี่ยข้างสนามเกมเยือนลีดส์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์นี้ได้สบายขณะที่คอนเต้ก็ได้ทำหน้าที่ของเขาในเกมเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตันตามปกติ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับทูเคิลเนี่ยยังถูกลงโทษนะปรับเงินมากกว่าอีกด้วยโดยเขาเนี่ยโดนไป สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ ขณะที่คอนเต้ครับโดนไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์แค่นั้นนะครับโอ้โหก็คือต่างกันเลยนะครับ ในกรณีของโทมัสทูเคิลครับตอนนี้สอโดนแบนห้ามคุมทีมข้างสนามหนึ่งนัดนะครับแต่ต้องรอเป็นลายลักษณ์อักษรจากทาง เอฟ เอ ก่อนว่าจะตัดสินเป็นยังไงแต่เขาเนี่ยโดนทั้งอาจจะโดนแบนแล้วก็โดนปรับด้วยนะครับเพราะว่าเขาปรับเงินเยอะกว่าคอนเต้อีกนะเขาโดนไป สามหมื่นห้าพัน นะครับแต่คอนเต้เนี่ยโดนแค่ปรับเงินนะครับโดนไป หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอืมอันนี้ก็ต่างกันเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับ